สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้ะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมนะคะ ทุกคนมื้อนี้เนาะเฮาก็มีอ่า ประเด็นหรือว่าเรื่องเล่าวที่จะเว้านะคะ ทุกคนก็คือเรื่องเล่าวเกี่ยวกับ หลายๆคนว่าที่เพิ่นลื้อ บ่อนขายองุ่นเนี่ยมันเกี่ยวกับการใส่ภาษาไทยหรือเปล่า อิหยังต่างๆนานานะ แค่คำว่าองุ่น ไร้เม็ดหรือว่าถ้าเป็นภาษาลาวนี่มันแทบสิบ่แม่นว่าองุ่นไร้เม็ดเลยนะมันจะเขียนว่าองุ่น องุ่นไร้เม็ดนั่นเองมันว่า แทบจะบ่มีคำว่าภาษาไทยอยู่นะทุกคนถ้าว่ามีคำว่าภาษาไทยกะบ่น่าจะถึงขั้นว่าลื้อ เป็นหยังคือบ่น่าถึงขั้นว่าลื้อเนาะในกรณีของความอ่ารู้สึกของแพรวาเนาะที่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นได้นำเสนออ่าเรื่องราวต่างๆนานานะคะทุกคน เป็นหยังคือว่าบ่เกี่ยวกับภาษาไทย เหตุผลก็คือถ้าเกี่ยวกับภาษาไทยนะ บอกเลยว่าสินค้าที่อยู่ในประเทศลาวที่นำเข้าจากประเทศไทยมีมากที่สุด
มีแต่คนไทยด้วย
มีแต่ของไทยเบิดนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลยขั้นสั่นน่ะคือสินค้าเนี่ย ต่างๆนานานี่บ่สามารถอ่า ขายได้เลยหรือว่าแทบจะบ่มีเลย อย่างเช่นนะบ่มีแค่อาหารการกินหรือว่าเครื่องปรุงอย่างต่างๆนานานะแต่มีมากกว่านั้นคือ อ่ะ แม้แต่ของใส่เนาะ ก็เป็นของไทยที่นำเข้านะคะทุกคน ถ้วยบวงจ้องชาม หรือแม้กระทั่งสายชาร์จโทรศัพท์พัดลมตู้เย็นทีวี ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือของไทยเบิดคันสั่นก็คือยกเลิกสุรุ่ยเสลายนะคะทุกคนย่างไปก็คือสุรุ่ยเสลายเห็นเลยเต็มตลาด ต่างๆนานาแต่อันนี้คือ
มีภาษาไทย
มีแต่ภาษาไทยเนาะแต่อันนี้ภาษาองุ่นซื่อๆนะ ก็สิถึงขั้นว่าลือมันบ่แม่นนะคะทุกคนมันต้องมีมากกว่านั้นมีมากกว่านั้นคือ เหตุผลที่มันลือเนาะในความคิดนะคะอันนี้คือเป็นข้อสมมติซื่อๆเนาะ อาจสิเป็นเพราะว่าเฮาบ่มีผลประโยชน์อิหยังบ่หรือว่า เฮาบ่เพิ่มรายได้ให้เพิ่นบ่หรือว่าเหตุผลที่แบบว่าเฮาเฮ็ดป้ายบ่ถูกต้องบ่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดป้ายบ่ถูกต้องนี่คือแม่ค้าที่เขาขายกลางทางนะ มันบ่แม่นทุกคนมันเป็นไปบ่ได้คือกลางถนนน่ะเนาะผู้ใดอยากไปวางขายก็วางได้อย่างเฉพาะเฮาขายของซื้อหน้าบ้านตัวเองหรือว่าสสถานที่ที่บ่อนเฮาไปอ่ะเฮาสามารถที่จะได้รับความอันนั้นจากที่ว่าคนที่เพิ่นให้ขายนะเฮาก็คือเอาเขาไปขายได้เลย แต่อันนี้คือ รื้อไปแบบบ่มีเหตุผล บอกว่าบ่ถูกต้อง คันว่าบ่ถูกต้องเนาะจากกรณีที่แบบอิหยังต่างๆนะหรือว่าใส่ภาษาอิหยังต่างๆมันบ่แม่นทุกคนอย่างเช่นนะ บอกเลย เงินบาทเนี่ย เป็นหยังคือใส่ในไทยได้มาตลอดนะคะ และกะ ข้าวของเครื่องใช้หรือว่าสินค้าอาหารบริโภคอิหยังต่างๆเนี่ยคือเป็นสินค้าไทยและก็บอกเลยว่า ประเทศไทยกับประเทศลาวนี่ มันแทบจะเป็นแบบว่า อ่า ภาษาเดียวกันมันเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยัง มันเป็นแบบถิ่นฐานแทบจะเดียวกันแล้วคือ คนลาวนี่ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์อ่านภาษาไทยได้คล่องแคล่วมากโดยที่บ่มีต้องล่ามแปลหรือบ่มีต้องการเรียนการสอน เนาะ และหนึ่ง สำหรับสินค้านี่คือมันมีมากอยู่แล้วแต่เป็นหยังคือต้องมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ
เนาะ
เออทุกคนคือนี่นะประเด็นที่เขาไปถอนป้ายหรือป้ายเนาะ คือบางคนบางท่านอาจจะการที่แบบว่าภาษาไทยมันสิมีคำว่าเม็ดแต่ภาษาลาวบ่มีคำว่าเม็ด
ไหน
จะมีคำว่าในกับ อีหยัง ในกับแกนแต่บอกเลยนะทุกคนแพรว่าเกิดมาอยู่ประเทศลาวสามสิบกว่าปีแล้ว คือคำว่ามิด มิดกับในนี่คือว่าเม็ดมันนี่เอาเม็ดมันออกเนี่ยเอาในมันออกในเด้อแพรว่าใช้มาตลอด นะคะแต่มันสิบอกว่ามันบ่แมนแก่นสารมันบ่แมนทุกคนนี่มันยุคใดสมัยใด มันสามารถใส่กันได้เลยบ่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะอันนี้คือเป็นความคิดของแพรวานะแพรวาบ่ได้พาดพิงถึงไผเนาะ แต่ในเพราะว่าแพรวาเคยใส่คำนี้มาตลอดเลยว่าเวลาที่เฮาจะไปกินอิหยังระวังกินในมันเด้อระวังกินมิดมันเด้อจะใส่คำอันนี้จะใส่คำแบบนี้เลยนะทุกคนถ้าว่าบ่มีแบบเบิ่งมิดมันแน่ มิดมันก็คือในมันนั่นล่ะมันก็อันเดียวกันทั้งที่ใส่มาตลอดอ่ะมันบ่ได้เกี่ยวกันนะคะมันจะเกี่ยวกันโดยประเด็นอีหยังที่ว่าต้องไปถอน และถ้าบอกว่ามีคำไทยอยู่ในหันปะปน ถามแน่เถอะ ถ้าเป็นคำจีนหรือคำเวียดนามปะปนน่ะ ต้องถอนนำบ่หรือว่าบ่ต้องถอน ภาษาไทยกับภาษาลาวนั้นมันเป็นภาษาที่คล้ายกันที่สุดแต่มันอ่านง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งในกรณีนี้คือเพิ่นบ่ได้เขียนภาษาไทยเพิ่นเขียนเป็นภาษาลาวคำว่าเม็ดกับคำว่าใน ในนั่นคือในอิหยังล่ะ ส่วนหลายเขาก็ใส่คำว่ามิดนั่นแหละ มันเป็นภาษาที่คนวัยรุ่นสมัยใหม่เขาเข้าใจง่าย โอ้โห ซัวสุวัยรุ่นสมัยใหม่เถอะวัยรุ่นสมัยเก่ามันก็ยังเข้าใจเลยว่า ระวังมิดมันเด้อระวังในมันเด้อ หน่วยน่ะมันมีมิดได้มันมีมิดมันมีในได้โอ้โห เป็นคำนี้ที่ใช้มาดนนานมาก แล้วถ้าจริงๆนะว่ามีคำไทยจริงๆอยู่ด้วยอ่ะไม่อยากจะให้ใช้คำไทยอ่ะและสินค้าล่ะ และจำนวนเงินต่างๆนานาแหละตั้งแต่ยี่สิบบาทจนถึงแบงค์พันน่ะ ก็มีภาษาไทยที่อยู่ในนั้นหมด แล้วได้ขูดได้เกาบ้างไหมว่ามีภาษาลาวปนอยู่ไหมถึงได้ใช้ได้นะทุกคนคือเรื่องนี้มัน แพรวาไม่รู้นะ แต่อันนี้คือเป็นความคิดส่วนบุคคลนะแพรวาไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ แต่คือมันเป็นข้อสงสัยจากคนหนึ่งที่เราสงสัยว่าเออถึงขั้นต้องรื้อไหมแต่ถ้าจริงจังๆอ่ะ ถ้าเรามีความผิดเรื่องการที่เราทำป้ายและเราไม่เสียภาษี อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เออเราจำเป็นต้องรื้อ เราจำเป็นต้องรื้ออันนี้ก็คือเราผิดในระบบของเขาในระบบของเจ้าหน้าที่ของเขาหรือว่าเราไม่ได้เสียค่าป้าย เราไม่ได้ทำป้ายให้ถูกต้อง แต่เรื่องภาษาเนี่ยเรื่องที่เขาบอกว่าเหตุผลหลักๆก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า องุ่นที่ไห่เม็ด คือคำว่าเม็ดเนี่ยแพรว่าได้ยินมาตั้งโดนนานแล้วนะคะทุกคนโดนนานแบบสุดๆเลยแหละ มันบ่น่าจะเกี่ยวกันเลย และถ้าเกี่ยวกันนะ จำนวนเงินล่ะจำนวนข้าวของเครื่องใช้ล่ะ สินค้าอิหยังต่างๆ เนี่ย หรือว่าแม้แต่กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟงไฟฟ้านี่รวมทั้งเบิดเนี่ย ที่ขึ้นอยู่ที่เป็นภาษาไทย เป็นหยังคือต้องยังใส่ได้ซะ คันซั้นก็บ่ต้องมีเด้ล่ะทุกคนก็บ่ต้องมีหยังไปขายติล่ะก็เอาผลิตจากบ้านตัวเองมาขายเด้เอาสินค้าผลิตจากลาวขายอย่างเดียวเดี๋ยวมันจึงจะใส่ผลได้เนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าประชาชนคนธรรมดาเฮา เรื่องแค่เล็กน้อยนะแต่เป็นหยังการที่ประชาชนคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำหรือว่ามีของขายแบบจะออกมานิดหน่อยๆคือมันทันสมัยอ่ะ มันน่าจะ โฟกัสหรือว่าเฮ็ดให้มันถูกจุดหรือเปล่าว่าเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะอย่าอนุรักษ์ อย่าสนับสนุนในสิ่งที่ เฮ็ดให้คนลาวบ่มีการทำมาหากินและจะบ่เจริญไปหน้าเถาะเนาะเพราะว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยถ้าว่าประชาชนหรือว่าคนธรรมดานี่เพิ่นได้รับความเดือดร้อนบ่ได้รับการแบบว่ากินดีอยู่ดีบ่ได้รับความแบบว่าเจริญรุ่งเรืองหรือว่าความพัฒนาอิหยังต่างๆการที่จะให้หมู่บ้านหรือว่าแต่ละชุมชนหรือว่าอิหยังต่างๆอ่ะพัฒนาขึ้นไปมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ยากอย่างเช่นนี่ล่ะคือแบบ ต้องไปลงทุนใจหารใจนี่คือคนที่มีทุนน้อยอ่ะ แทนที่จะได้เฮ็ดอิหยังที่ลืมตาอ้าปากสามารถหากินในครอบในครัวได้ กลับยิ่งเฮ็ดให้แย่ไปกว่าเดิมเพราะว่าเพื่อจะตั้งโตได้คือมันยาก อันนี้คือในกรณีล้วนๆนะแพรว่าคิดว่าบ่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่อาจจะเกี่ยวกับบุคคลที่เพิ่นแบบว่า อยากจะอิหยังหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือเว้าในความสิ่งที่แบบว่าความคิดเนาะ โอเคนะคะเรื่องทุกคนเรื่องเล่าทั้งเบิดที่เกี่ยวกับการใส่ภาษาการหรือป้ายขายองุ่นอิหยังต่างๆเนาะอยู่ในทางฝั่งลาวเพิ่นบอกว่าประเด็นนี้มันอาจจะมีเรื่องการที่ว่ามีภาษาไทยปนนำนะแต่สำหรับแพรวาแพรวาคิดว่าคำว่าเม็ดกับคำว่าหน่วยกับคำว่าใน หน่วยเอาหน่วยนั้นมาให้ข่อยแน่เอาหมากนี้มาให้ข่อยแน่คือมันเป็นคำที่คำศัพท์ที่ใส่แบบเดียวกัน มันบ่มีต้นกำเนิดทุกคนขอแค่อย่างเดียวเถอะเราจะใช้ภาษาอะไรก็ได้เราจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเวียดภาษา แก้วหรือว่าภาษา ที่คนใบ้เขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ อ่าหรือว่าคนหูอื้อฟังไม่รู้เรื่องแต่เราใช้ภาษามือเป็นภาษาอะไรก็ได้ขอแค่เราสื่อสารกันเข้าใจเขาไม่ได้อนุรักษ์ ภาษากันแล้วแต่เขาอนุรักษ์ที่จะเริ่มพัฒนาไปเกี่ยวกับความรู้อะไรก็ได้ที่มันทำให้ประเทศเราเจริญทำให้คน หรือว่าประชาชนคนธรรมดาเจริญหรือว่า มีอาชีพทำมาค้าขายอาชีพที่ดีขึ้นเลี้ยงดูตัวเองด้วยการ ที่ทำงานด้วยสุจริตมันเป็นสิ่งที่ดีแต่อันนี้จะมาอนุรักษ์อะไรขนาดนั้นอันนี้คือถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภาษานะแพรวาคิดว่าคำว่าคนลาวเนี่ยมันตาตึงในใจอยู่แล้วคือเรามีเชื้อชาติศาสนาประจำใจอยู่แล้ว ทุกคนอันนี้คือเป็นถิ่นฐานของเราอยู่แล้วเราจะไปลืมได้ยังไงเรามีวันไม่มีวัน บ่มีทางที่จะลืมชาติต่อให้แพรวาเว้าภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเวียดนามภาษาจีนได้ ถิ่นกำเนิดหรือว่า เกิดมาตั้งแต่อ่า ตีนเท้าตีนซัมผาหอยหรือว่าผาเมอซัมผาหอยนะทุกคนแพรว่าก็มีถิ่นกำเนิดมีถิ่นฐานกำเนิดมีภูมิกำเนิดหรือว่ามีเชื้อสายกำเนิดเป็นคนลาวอยู่แล้ว ต่อให้มาแปลงชาติมาแปลงหยังก็แล้วแต่แต่ถิ่นกำเนิดของเราจิตสำนึกของเราใต้สำนึกของเราคือเฮาเกิดมาเป็นคนลาวอยู่แล้วทุกคนการที่เฮาเกิดมาเป็นคนลาวการที่เฮาบ่ได้ไปอ่า ประณามไปด่าทอหรือว่าผู้ใดแค่ในการใส่ภาษาหรือว่าในการสื่อสารน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วที่คนลาวมีความสามารถหรือว่ามีความรู้เพิ่มขึ้นที่จะใส่ภาษาอื่นๆอยากให้คิดในมุมนี้มากกว่าเนาะโดยการที่แบบเออใช้ภาษาไทยเป็นสิ่งที่ลืมชาติลืมกำพืชลืมบ้านเกิดลืมสถานที่ตัวเองมันบ่แม่นแล้วนะคะทุกคนโอเคแล้วจ้ะเรื่องเล่าทั้งเบิดเนาะแพรว่าก็ขอแสดงความคิดเห็นแค่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าหากว่าคำเว้าคำจาใดบ่เหมาะสมบ่สมควรเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศก็ต้องขอโทษขออภัยขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์กันต่อไปเด้อจ้ะเนาะก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังจ้ะสวัสดีสบายดี